ท่านเป็นพระพิเศษแบบหลวงพ่อเกษมเขมโก สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้กับผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับจะพาท่านผู้ฟังนะครับ มาฟังเรื่องราวของหลวงปู่มหาศิลานะครับในเรื่องราวของอจินไตยนะครับจากคุณแม่อุบาสิกาซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ดุลนะครับ คุณแม่อุบาสิกาท่านนี้นะครับท่านได้พูดถึงเรื่องราวของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี้นะครับท่านกล่าวให้ลูกศิษย์ของท่านฟังว่า หลวงปู่องค์นี้เก่งจริงๆนะครับเก่งมากๆเลยเก่งรอบด้านเลยล่ะท่านมีการอยู่แบบเรียบง่ายสมถะเป็นภาพปฏิบัติอย่างแท้จริงนะครับซึ่งหลวงปู่ มหาศิลาท่านนี้นะครับท่านมีความเป็นพระที่มีความพิเศษเหมือนหลวงปู่เกษมเขมโกนะครับสุสานไตรลักษณ์นะครับจังหวัดลำปางนะครับ หลวงปู่มหาศิลาท่านนี้นะครับท่านนะครับ สามารถเหาะเหินเดินอากาศนะครับไปยังพรหมโลกได้ด้วยกายทิพย์ของท่านนะครับ ซึ่งหลวงปู่มหาศิลาท่านนี้นะครับท่านมีอิทธิฤทธิ์สูงมากๆด้วยอำนาจจิตแห่งอภิญญาสมาบัติของท่านแก่กล้าจริงๆนะครับ ท่านสามารถเห็นผีได้ด้วยตาเปล่าครับท่านผู้ฟัง มีตาทิพย์มีหูทิพย์ท่านมีบริวารที่มากจริงๆมีทั้งเทวดาพญานาคและโลกทิพย์หาผู้เสมอเหมือนไม่มีแล้ว เชื่อฉันนะ ตั้งแต่ภาคเหนือลงมาจนถึงภาคอีสานไม่มีใครเก่งเกินหลวงปู่องค์นี้ จงไปกราบท่านนะพระดีแบบนี้ตายแล้วเกิดอีกกี่ทีก็หาไม่เจอ นี่คือคำบอกเล่านะครับจากคุณแม่อุบาสิกาซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ดุลนะครับท่านได้บอกกล่าวให้กับลูกศิษย์ของท่านนะครับเป็นเรื่องราวของอจินไตยของหลวงปู่มหาศิลานั่นเองนะครับ ขอผมขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้นะครับจากคุณกระทิงนะครับศิษย์หลวงปู่สวงนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านมากๆนะครับที่ได้รับฟังในเรื่องราวของหลวงปู่มหาศิลาในครั้งนี้ของกับผมเองนะครับอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับได้นำเรื่องราวมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ของกับผมเองนะครับแล้วก็ช่อง ทางอีกตัวหนึ่งก็คือช่องทางทาง Facebook นะครับเป็นเพจอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ ทุกการกดติดตามของท่านผู้ฟังนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมไปหาคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันครับขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ